สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเพลงเพลงหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยฟังแล้วรู้สึก อินไปด้วยนะคะ เพลงโลกทั้งใบของคุณ Lek Ratchameth นี่แหละค่ะ เนื้อเพลงนี่คือแหล่งข้อมูลหลักของเราเลยที่จะมาเจาะลึกกันวันนี้
ครับผม เพลงนี้อารมณ์มันชัดมากนะ
ใช่ค่ะ หลักๆเลยคือความรู้สึกเหนื่อย ท้อแท้ แบบเหมือนในเพลงว่าเหนื่อยจนท้อใจหลับทางน้ำตา ฟังแล้วมันหดหู่นิดๆนะคะ
ใช่ครับ แต่ในความหดหู่นั้นน่ะ มันมีอีกมุมซ่อนอยู่
มุมไหนคะ
ก็คือเพลงมันบอกว่าไอ้คนท้อๆเหนื่อยๆเนี่ยแหละ อาจจะสำคัญมากๆมากๆเป็นเหมือนโลกทั้งใบของใครอีกคนก็ได้
อ๋อ ค่ะค่ะ น่าสนใจมาก งั้นวันนี้เรามาลองสำรวจความรู้สึกซับซ้อนตรงนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าเพลงต้องการจะสื่ออะไรกันแน่
ได้เลยครับ
คือช่วงต้นเพลงนี้พาเราดิ่งไปกับความรู้สึกเปราะบางเลยนะ เมื่อชีวิตจริง เธอไม่เคยสมดังฝัน ทุ่มเทเท่าไหร่ไม่เคยสำคัญ โอ้โห ฟังแล้วมัน
มันจุกๆนะครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนชีวิตหลาย ๆ คนเลยที่แบบพยายามแทบตาย แต่ไม่มีใครเห็นค่า ไม่มีใครสนใจ
ครับ ประเด็นเรื่องความรู้สึกไร้ค่านี่แหละ ที่เป็นแกนสำคัญของเพลงเลย และที่ผมว่ามันน่าสนใจมากๆ คือการวางความขัดแย้ง
ขัดแย้ง
ใช่ครับ คือมันขัดแย้งกันชัดเจนมาก ด้านหนึ่งคือความรู้สึกว่าตัวเองเล็กมากในโลกใบใหญ่ เป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้
อืม อืม ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ความรู้สึกแบบนั้น
ครับ เป็นความรู้สึกที่ผมว่าหลายคนเคยเป็นนะ คือมองตัวเองเทียบคนอื่นเรารู้สึกด้อยลงไป
ใช่ค่ะ รู้สึกตัวเล็กไปเลย
แต่พอมาอีกมุมหนึ่งของเพลงนะมันพลิกเลย
พลิกยังไงคะ
คนที่รู้สึกไร้ค่านั่นแหละ กลายเป็นคนที่มีค่าที่สุดสำหรับใครอีกคนหนึ่งเฉยเลย แต่สำหรับฉัน เธอมีค่ามากกว่าใคร หรือท่อนฮุกที่แบบทรงพลังมาก แต่กับฉันเธอนั้นคือโลกทั้งใบ
โห จริงด้วยค่ะ
มันเหมือนการบอกว่า เฮ้ย คุณค่าน่ะ ไม่ได้มีมาตรฐานเดียว ไม่ได้วัดจากมุมมองของคนทั้งโลก แต่มันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนมอง
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แล้วพอมองแบบนี้ มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า ไอ้คุณค่าที่ใครอีกคนเห็นเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมาจากความสำเร็จ ชื่อเสียง เงินทองหรือหน้าตาสวยหล่อเลย
ถูกต้องครับ
อย่างท่อนที่ว่าไม่ต้องงามด้วยแสงใดส่องมา ก็ล้ำค่ากว่าใคร มันเหมือนปลดล็อกเลยนะ
ใช่ใช่ มันปลดปล่อยเราจากแรงกดดันว่าต้อง perfect ต้องให้สังคมยอมรับก่อนถึงจะมีค่า
ไม่จำเป็นเลย แค่เป็นเรานี่แหละ
ครับผม และมันก็เชื่อมไปอีกมิติหนึ่งของเพลงด้วย คือเรื่องพลังของการเป็นที่พึ่งทางใจ การเยียวยา
อืม ยังไงคะ
คือเพลงเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเพื่อนคนหนึ่งเลยนะ ที่มาคอยปลอบใจ
อ๋อ ใช่ๆอย่างท่อนอยากซับน้ำตาให้คลายร้าวรอน
ครับครับท่อนนั้นเลย มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะ แต่มันสะท้อนความต้องการลึกๆของเราเลย ที่อยากมีใครสักคนเข้าใจ อยู่ข้างๆในวันที่เราอ่อนแอมาก
จริงค่ะ แค่มีคนรับฟังก็ดีมากแล้ว
ๆ ใช่ครับ และมันไม่ใช่แค่ปลอบใจตอนนั้นนะ แต่มันส่งพลังไปถึงอนาคตด้วย ให้เพลงบทนี้นั้นช่วยกล่อมนอน เป็นแรงใจของเช้าวันใหม่
โอ้โห
มันแสดงให้เห็นเลยว่า แค่การมีอยู่ของเรา การรับฟังหรือแค่คำพูดไม่กี่คำเนี่ย มันเป็นพลังให้คนอื่นก้าวต่อไปได้จริง ๆ นะครับ
งั้นสรุปได้ว่าสิ่งที่เราเห็นจากเพลงนี้ คือคุณค่าที่แท้จริงของคนเราอ่ะ มันอาจจะไม่ได้วัดกันด้วยไม้บรรทัดของสังคมเสมอไป
ครับผม
ไม่ใช่ความสำเร็จยิ่งใหญ่ หรือสวยเป๊ะ แต่คือการที่เราได้เป็นความหมาย เป็นโลกทั้งใบให้ใครสักคน
ใช่เลยครับ
ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากนะ เหมือนที่เพลงสรุปว่า ในความเล็กน้อยที่เป็นเธอนั้นยิ่งใหญ่ เพียงพอต่อหัวใจของฉัน
ใช่ครับ ความยิ่งใหญ่มันอาจจะซ่อนอยู่ในเรื่องธรรมดาธรรมดานี่แหละ
ในความธรรมดาในความเป็นเรานี่เอง
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามชวนคิดสุดท้ายนะครับ คือ ในขณะที่เราหลาย ๆ คนเนี่ยพยายามสร้างตัวตนให้คนอื่นยอมรับ พยายามหาความหมายจากข้างนอก
อืม
เคยลองมองกลับกันไหมว่า บางทีการเป็นเราแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ย อาจจะกำลังเป็นโลกทั้งใบของใครสักคนอยู่แล้วก็ได้นะ
โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย
ใช่ครับ โดยที่เราไม่เคยรู้ตัว หรือในทางกลับกัน ใครกันนะที่เรามองเขาเป็นโลกทั้งใบของเรา โดยที่เขาอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยเหมือนกัน
โห เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ
แล้วสุดท้ายจริง ๆ แล้วเนี่ย นิยามของคุณค่าที่แท้จริงมันอยู่ที่มุมมองของใครกันแน่ โลกทั้งใบ หรือแท้ใครคนนั้น